พูดคุยหลังชั่งชอบหลังชั่งครับศึกมวยไทย7 สีประจำวันที่ 1 ตุลาคม 2566 ครับเป็นสัปดาห์แรกของเดือนตุลาคมครับ คู่ที่ 1 เพชรนาคาวจนครพนมพบกับพรพิทักษ์สภูมิพัฒน์ครับ วันนี้ทั้งคู่ก็มาตรงตามพิกัด 120 ปอนด์ครับ รูปร่างเป็นทางด้านพรพิทักษ์นะครับสูงลอยกว่าครับ ทางด้านของเทพนาคาครับก็เป็นมวยเปิดเกมนะเป็นมวยเข่าครับ มีหมัดมีศอกที่ถือว่าอันตรายครับสามารถลุ้นนับลุ้นน็อกได้ครับ ส่วนคู่ชกพรพิทักษ์ครับก็ชกในมวยรอบปูนเสือมาล่าสุด ผู้ชมก็คงเห็นฟอร์มการชกมานะครับล่าสุดก็แพ้คะแนนด้านเพชรลีลาเอ็มยูเดนครับสำหรับคู่นี้ครับส่วนตัวก็ยังมองไปที่ด้านเทพนาคานะครับ วันนี้นะครับมีโอกาสเก็บชัยชนะได้ครับออกไปที่ด้านเทพนาคาประจนครพนมครับ คู่ที่ 2 ฤทธิชัย ปอพินพัฒน์พบกับนั่นดีเซลเล็กมอรวมใจเพื่อนครับ วันนี้น้ำหนักหน้าตาชั่ง วันนี้ชกกันในพิกัด 119 ปอนด์ทั้งคู่ก็มาตามพิกัดครับ ส่วนสูงดูว่าฤทธิชัยสูงกว่านะครับรูปร่างฤทธิชัยดูว่าดูดีกว่าเลยครับฤทธิชัยก็เป็นมวยเพศมวยซ้ายนะครับเตะซ้ายต่อยซ้าย วันนี้ก็ลดเกรดระดับลงมาครับหากว่าแพ้ไฟนี้ก็คงต้องลดเกรดลงไปอีกครับ ส่วนดีเซลเล็กก็มีฝีมือนะครับแล้วก็ลูกวงในนะครับไว้สู้เหมือนกันครับแต่ว่าส่วนตัวคู่นี้นะครับส่วนตัวก็ยังมองไปที่ด้านฤทธิชัยนะครับ ดูว่าน่าจะทำฟอร์มกลับมานะครับชนะได้อีกไฟหนึ่งครับคู่นี้ออกที่ด้านฤทธิชัยครับ คู่ที่ 3 เป็นมวยรองคู่เอกครับ มาชกกันอีกครั้งหนึ่งครับวันชัยน้อยพบอำนาจเดชซึ่งทั้งคู่เคยชกกันมานะครับแล้วก็กรรมการตัดสินให้วันชัยน้อยชนะแต่พอมาดูจำนวนยกแล้วนะครับวันนั้นชกไม่ครบ 5 ยกนะครับวันนี้ก็มีโอกาสมาชกกันใหม่วันนี้วันชัยน้อยต่อให้ 1 ปอนด์นะครับวันนี้วันชัยน้อยครับมา 116.2 ลด .2 นะครับส่วนอำนาจเดชก็มาตรงตามพิกัด 117 ปอนด์วันชัยน้อยนะครับวันนี้ก็ใช้สีเสื้อของสทเหี่ยวบางแสนนะครับก็คงมีอัดฉีดเยอะแหละครับวันนี้ คู่นี้วันชัยน้อยครับเป็นมวยซ้ายฝีมือนะครับลูกศอกอันตรายนะครับดูว่าไฟที่ผ่านมานี่ลูกศอกสามารถรบกวนทางด้านของอำนาจเดชได้เลยส่วนอำนาจเดชก็เป็นมวยเข่านะครับประเภทเชิงไม่สนชนอย่างเดียวประเภทเข่าวงในล้วนๆครับ แต่อาวุธมวยน้อยนะครับหลังๆนี่โดนแล้วมีเจ็บมีออกอาการ เหมือนกันครับทางด้านของอำนาจเดช ส่วนตัวคู่นี้ก็ยังมองที่วันชัยน้อยสิงห์ปาปากน้อยหรือว่าวันชัยน้อยสทเหี่ยวบางแสนครับ และก็มาถึงคู่ชูโรงครับพรพิทักษ์สภูมิพัฒน์พบกับดีเซลน้อยเหลี่ยมธนวัฒน์ วันนี้พรพิทักษ์มา 127 ตรงตามพิกัดดีเซลน้อยมา 127.2 ลดจุด2รูปร่างดีเซลน้อยสูงลอยกว่าครับ ทางด้านของ พรเสน่ห์ก็เป็นมวยเพศมวย เข่านะครับประเภทเข่าในเหนียวหนึบ นะครับแล้วก็อาวุธมวยศอกอันตรายนะครับศอกสั้นนี่ถือว่าค่อนข้างอันตรายฟอร์มล่าสุดก็ ฟันคู่ต่อสู้นะครับได้นับ แล้วก็ สามารถเก็บชัยชนะได้นะในไฟต์ล่าสุด ส่วนคู่ชกดีเซลน้อยนะครับก็เป็นมวยเพศมวย เข่าผสมฝีมือกระดูกมวยการผ่านมวยนี่ก็ถือว่าเหนียวหนึบวันนี้ถ้าร่างกายดีนะมีโอกาสชนะได้เลยนะครับดีเซลน้อยมีโอกาสเป็นมวยรองอีกตัวหนึ่งที่ดีเลยนะแต่วันนี้ส่วนตัวก็ยังมองที่พรเสน่ห์นะครับยัง เอาไปที่ความน่าเชื่อถือของพรเสน่ห์มากกว่าครับคู่นี้ส่วนตัวออกที่นั่นพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์ครับ